กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 261 157 3 ตัวบนคือ 157 และ 2 ตัวบนก็คือ 57 ส่วนเลขล่าง 2 ตัว งวดนี้มาเบิ้ลนะคะ 1 1 งวดที่แล้วแอดให้เลขเด่นก็คือเลข 6 และก็คือเลขรองก็คือ 4 นะคะ ปรากฏเลขเด่นเลขรองหลุดค่ะหลุดหมดเลย ส่วนตัวเจาะ งวดนี้ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้คือ 57 อันนี้เข้าบนตรงๆเลยนะคะ งวดนี้ ส่วน 2 ตัวล่าง งวดนี้ออกเบิ้ลค่ะ เบิ้ล 11 แต่แอดให้เบิ้ลเหมือนกันในส่วนของเลขเจาะ แต่ว่าเป็นเบิ้ล 44 ก็เลยไม่เข้านะคะ ในส่วนของเลขเบิ้ลที่แอดให้ไป ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับ SC ที่ถูกรางวัลนะคะ ส่วนเลขกลุ่ม 3 ตัวก็ยังคงหลุดเหมือนเดิมค่ะ แต่โอเค เลขเจาะเข้าแอดก็ดีใจละ <laughs> มี FC บางท่านนะคะ บอกขอตรงๆได้ไหมงวดเนี้ย อันเนี้ยแอดพูดตามตรงเลยนะ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลหวยอ่ะมันจะออกตัวไหนแต่ที่แอดให้อ่ะมันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น แล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของตัวแอดเองว่างวดเนี้ยเลขที่แอดเก็บจากสถิติ เนี่ยของแอดเนี่ยมันน่าจะมาในส่วนของเลขตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าแอดรู้อ่ะแอดก็คงจะแบบ ถูกทุกงวดเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันใหม่สำหรับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ มาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดต่อไปว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 6 รอง 8 ตัวเจาะ 1 7 2 3 2 8 3 8 4 6 6 8 6 9 7 9 8 7 และ 9 2 ชุด 3 ตัว 1 2 8 3 6 9 2 9 2 และ 1 4 6 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ